คือเจ๋น้ำเขาอยู่บ่
รวมเบิดเนี่ยห้าหมื่นบาท
ร่วมเบิดมาสัมผัสกันน้ำลังมาเนี่ยเปิดกับปูแก้วอยู่แน่กินบ่
เออ
ไอ้ก็ โไปทำงาน
นอนกับลูกบ่
นอนกับลูก
ประตูทั้งเบิดนี่ มีแต่ไหมดูบ่เลยบ่
แม่น
ตาพักจิตพักใจวะนี่ มันสะอาดตาดีเนาะ
เป็นพวกข้าวผัดเป็นพวกตามสั่งหยังแหละวันหนึ่งสี่ร้อยเก็บแหน่แล้วก็ส่งมาให้พ่อแม่ใช้นำแหน่
อ่าทั้งปูทั้งยาน้ำอีสังสิมีบ่
มีคือกันให้คือกัน เพิ่นก็ขึ้นให้อยู่ขึ้นห้าร้อยวันหนึ่งอ่าเงินเงินออกมามีแต่ข้อยเป็นคนเก็บ
ให้แม่เบิร์ดจะสิเนาะ
แม่น
แบบคือปัวข่อยเลย
ฮักเมีย
คันอยากได้เพิ่นก็ขอเอา
เสื้อเมียชีวิตเจริญทุกคนพี่น้อง
ภูมิใจที่สุดแล้วก็ดีใจที่สุด ที่เจ้าของบ่เคยมีมาก่อน
อยากกลับไปทำงานไทยคืนอยู่บ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็จุ่มเรียบซัวสบายดีพี่น้องทางกัมพูเชียน้ำเด้อตอนนี้นั่งก็ยืนอยู่ที่บ้านขะเมากลางเมืองโค้งแข้งจำปาสักเนาะซึ่งมื้อนี้นางจิมารีวิวเฮือนจากน้ำพักน้ำแห้งเนาะของพี่น้องบ้านเฮานี่แหละที่เพิ่นไปทำงานไทยไปทำงานเป็นแม่ครัวเนาะอยู่ร้านอาหารตามสั่ง ตอนนี้เนาะเพิ่นก็ได้สร้างเฮือนหลังใหญ่หลังดูเนาะ ด้วยน้ำพักน้ำแห้งเก็บเล็กผสมน้อยสองคนผัวเมียเนาะคือ เดี๋ยวนางจะให้อ้ายเพิ่นวาดกล้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศข้างๆเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็คือดีพี่น้องก็คือแบบบ่แดดนะ
อยู่บ้านก็บอกว่าพี่น้องเนี่ย
ทางนี้ อืมทางนี้ก็คือเป็นทางที่มาจาก เอ่อหางขะเมาเนาะ แล้วก็ส่วนเส้นทางนี้ เส้นทางนี้เด้อพี่น้องนั่งก็เดินทางมาคุณ บ้านจากบ้านขะเมาหวยหลวงเนาะขี่รถมาออกจากเส้นทางนี้ก็เลยมามาจุ มาหยุดที่บอนนี้แล้วก็ทางไปพุ่นก็คือทาง ไปบ้านโพ้นเปื่อยเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆพี่น้อง มื้อนี้นั่งก็ได้นัดกับเจ้าของเฮือนเพิ่นไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นกันเลย จะไปสอบถามเพิ่นว่า เพิ่นไปทำงานไทยนี่จักปีเนาะเพิ่นได้เงินเดือนเท่าใด เอ่อแล้วก็เพิ่นมีวิธีเก็บเงินจังไดเนาะจากเอ่อเงินเดือนก็บ่ได้หลายแต่ว่าสามารถสร้างเฮือนหลังใหญ่ได้ขนาดนี้
คือหลังสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็เป็นเฮือนเอื้อยของเพิ่น <laughs> ตอนนี้ก็ไปไทย น้าสาว สบายดี
สบายดี
สบายคือกันสบายสบายดี
สบายดีใช่ไหมโอ้ยข้าผู้ใหญ่เชื่อเลย
นี่คือแบบ พอกับเมเจ้าของเพื่อนที่นั่งจะไปรีวิวบอกง่ายๆก็คือแบบ เป็นญาติพี่น้อง ของนางเองนี่แหละเนาะแต่ว่า สมัยนั้นหันต่างคนแบบต่างแยกย้ายกันไปนางก็ไปไทยเพิ่นก็ไปไทยแล้วนางเองตอนนั้นก็ยังน้อย เลยบ่ฮู้พี่ฮู้น้องพี่น้องบอกง่ายๆแหละบ่ฮู้จักพี่จักน้องเห็นกันสิฆ่ากันตายก็ยังบ่จักว่าพี่น้องจนแบบ <laughs> ได้ไปเฮือนไปซ่านกันนี่แหละอีพ่ออีแม่เพิ่นจังได้บอกว่าเออพี่น้องตัวเองเด้อจังซั่นจังซี่เนาะก็จังได้จักว่าเออนี่พี่น้องของเฮาเอง พูดเจ้าของเฮือนมันก็อยู่เฮือนพุ่นเนาะ
เจ้าของเฮือนอยู่อยู่บ่
ก็คือเป็นเพื่อนหลังนี่นั่นเองนะพี่น้องสะคอน สะคอน เจ้าของเฮือนไปไปไสเด้ สบายดี เจ้าของเฮือนแต่งตัวงามงามพี่น้องมื้อนี้
มามาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาไปขึ้นไปเทิงก่อนพี่น้อง เออ
มาเฮือนงามเฮือนซ่านเฮือนงามแท้
อืม พี่น้อง ประตูเพิ่น สอบถามสะคอนก่อนสะคอน ประตูนี่ใหม่อีสังเด
ไม่ดู
ไม่ดูโอ้ สองสองเฉพาะประตูนี่ราคาเท่าไหร่ฮะตอนซื้อตอนนั้น
บ้านหนึ่งละหา
บ้านบ้านบ้านหนึ่งล้านหา
ฟ้าหนึ่งนี่ละหา
บ้านหนึ่งล้านหาพี่น้องไม่ดู สมัยนี้บ่ได้ได้อเนาะล้านหาซะก่อน
บ่ได้หรอก
โอ้ อันนี้เป็นไล่ไล่ไล่ลงโยงเนาะ
แม่น
เปิดเขาไว้ในก่อนพี่น้องนางเองก็บ่เคยมาจักเทื่อหรอก พอดีได้เห็นน่ะบ่าวที่ผัวของน่ะสาวคอนนี่แหละเนาะเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ทำงานอยู่ไทยแหละที่นี่เพิ่น โพสต์รูปเพื่อนเพิ่นนี่แหละลง Facebook ข่อยก็เลยว่าน่ะบ่าวเพื่อนเจ้าคือหลังงามหลังใหญ่แท้ข่อยอยากขออนุญาตไปถ่ายคลิปได้บ่เราก็เลยอนุญาตเนาะก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายในมื้อนี้
มามาขอมาเบิ่ง
เข้ามาข้างใน นี่ก็คือแบบเพดานหมองระเบียงทางขึ้นหัวคันไดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ตีเพดานแล้วก็ใส่หลอดไฟเรียบร้อยสมบูรณ์เบิดแล้วเนาะ เข้ามาข้างในโอ้สะพอน ใส่เธอนี่น้อย
กันขโมย
ของ ของกันโจร
เด็ดเด็ด
ของ ของกันโจรนี่เป็นสแตนเลสค่ะแม่พี่น้อง สะพอนใส่ใส่กันโจรเบิดทั้งทั้งนอกทั้งในนี่แบบทั้งระเบียงนำเบิดหลายปานใด
รวมเบิดประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
เป็นเงิน ลาวเฮานี่ก็เศร้าหาล้านแน่เนาะ แม่นแต่ว่า
แม่น
พี่น้องคือแบบเขามาข้างในนี่ข้อยก็อยากลดเสียงขอยลงแน่เนาะเพราะว่า เสียงข่อยกล่องแห้งขนาด เป็นเงินลาวนี่เฉพาะสแตนเลสนี่ก็เศร้าหาล้านได้ได้พี่น้องของกันโจรนี่
ใส่ใส่ทุกอันนี้ได้เนาะทุกปองเลยเนาะ
ใส่ทุกกล่องเลย
ใส่ถูกปองเลย
มีจักปองรวมเบิดของอันนี้
ปองบ่
ปองเหยียบนี่
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก
หกปอง
เจ็ด
เจ็ด
คนนี้คนอยู่ใน
เจ็ดนำ
บ้านเพิ่นหลังใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่
แปด เก้าคนเนี้ยสิบ
มายืนก็จะคล้องหมานก่อนเพราะราศีเดี๋ยวจับแน่
อืม
โอ้
ความกว้างเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่เป็นโซน
ความกว้าง
มองห้ามแขกนี่ร้ายเนาะ
ข้างใน อืม
พื้นที่ว่างนะ
ความกว้างบ่
อืม
เก้าเมตรบ่ ความยาวสิบหกเมตร
ความกว้างเก่าเหรอ
ความกว้างเก้าเมตร
บัดความยาวหั่นเด้
ความยาวสิบหกเมตร
ความยาวสิบหกเมตรพี่น้อง บ้านนี้มีจังห้องนอนซะก่อน
มีสองห้องนอน
อืมมีห้องน้ำในโตบ่หรือจะได
มีห้องน้ำในตัว
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของบ้านเลยพี่น้อง คือแบบ เสาโซ่
เสาโซ่ไปตั้งน้ำตั้งน้ำ
ตั้งน้ำมันนี่
ตั้งน้ำ
แอบเห็นแอบเห็นพี่น้องอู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 ไว้ลูก อูไว้ลูกว่ามีมีร้านอยู่เพื่อนเนาะร้านเนาะเล็กหน่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะอันนี้ได้สิลงอีกสักว่าอันนี้นะ ปงเอี่ยมนี่ใหม่นี่จ้ะ
ไม่รู้คือกัน
โอ้ไม่รู้ว่าเทื่อนเลยพี่น้อง จะซื้อตอนนั้นเฉพาะเปียงเดียวเนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่ดอกประมาณหาแสนบ่แต่ก่อน
โอ้เปียงละหาแสนพี่น้อง หาแสนสามปองนี่สมัยนั้นนั่นก็คือล้านหา
ล้านหา
ล้านหาสสมัยนี้มันบ่ไหลได้เนาะอีเซิงกับแพง
แพงของแพงทุกอย่างเลย
ก็อีสัง คือ เฮือนเพิ่นนี่ก็สูงพี่น้องเพดานก็ผืนผืนบางนี้ก็สูงสักก่อนจักบอกว่าจากเพดานลงมานี่เอ่อจักแมตร
จาก
บ่จักวะเดี๋ยวถามถามอี
ธรรมดา
ถามพอถามพอ
พอก่อน ฮะ
จากถ้าดานลงมาเพื่อน
นะบ่าวจากเพดานไปหาหาผืนนี่จักแมตรได้บ่สาม
สี่เมตร
สี่เมตรพี่น้องจากพื้นไปหาเพดานเทิงอ่ะสี่เมตร มันก็มีความสูงความโปร่ง
นี่เนาะพี่น้องเนาะความสูง
อืม
สี่เมตรเจ็ดสี่เมตรสูงมันหัว
สี่เมตร เดี๋ยวจะให้สักคอนพาไปเบิ่ง ห้องน้ำห้องนอนนี่ถ้าเปิดบ่ได้บ่ต้องเปิดก็ได้
บ่เปิดบ่เปิดหรอก
แต่พาไปเบิ่งซื่อๆพี่น้องเออ คือ เดี๋ยวนางจะบอกสุฟังกันเนาะสักคนน่ะเพิ่นแบบว่า เพิ่นให้ นางมาถ่ายในมื้อนี้นางก็ดีใจสุดๆเลยเพราะหยังเพิ่นเป็นคนขี้อายเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยได้ไลฟ์สดจักเทื่อ
อายกล้อง
ข้อยก็ยังลุ้นอยู่ว่า แล้วสิให้ข้อยพาถ่ายอยู่บ่ผู้ดีก็ถือถือว่าโชคดีเนาะมื้อนี้ อ๋อ อันนี้
อันนี้เป็นห้องนอน
ห้องนอนไผ
อันนี้ห้องนอนแม่ก็พอ
โอ้ห้องนอนแม่ก็พอทางนี้ บัดนี้ห้องเจ้ามั้
ทางนี้ก็ห้องนอนข่อยกับ
ผัว
สามีผัว
สามี <laughs> แต่ตอนนี้สามีบ่อยู่นอนกับไผ
สามีบ่อยู่ไปทำงาน
นอนกับลูกบ่
นอนกับลูก
โอ้ ลูกลูกนี่ก็คือสามคนแน่เนาะ
แม่น
และพวกประตูทั้งหมดนี่ มีแต่ไม้ดูบ่เลยบ่
แม่น
ตายไม้ดู ไม้ดูนี่นี่ก็หายากเลยเนาะ
แพงนำ
แพงเนาะไปพาไปเบิ่งห้องครัวบัดนี้ เปิดประตูมาหม้องนี้
อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
ก็ ห้องน้ำ โอ้ย คันสิว่าอะไรพวกนึงเฮาก็บ่ได้ไล่บ่ได้ไล่ประตูโปงเอี่ยมตัวนี้นำเนาะ
รวมเบิดสิบปล่อง
โอ้
เฉพาะปล่องเบส
รวมเบิดสิบปล่องเฉพาะปล่องเลสพี่น้อง คือขอยพากันนับเบิ่งนึงหั่นข้อยก็บ่ได้นับตัวนี้นำเนาะ
บ่นับตัวนี้นับไปแล้ว
บ่ได้นับ นับบ่ได้
สิบปล่อง
นับพอดีทั้งเบิดสิบปล่อง บัดนี้มันบ่แม่นห้องครัวแล้วนี่ ห้องจัก ห้องพักจิตพักใจวะนี่ <laughs>
อืม
ห้องครัวมันก็อยู่ทางพุ่นไปซะก่อนพาไปบัดนี้
ห้องครัวอยู่พุ่น
โอ
อัน้นี้เป็นห้องครัว
นี่เป็นห้องครัว ห้องครัวนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วเพิ่งแล้วบ่นี่ซะก่อน
เฮ็ดแล้วประมาณสองสามเดือนแหละ
โอ้ เฮ็ดแล้วประมาณ สองสาม เดือนพี่น้อง
ต่อออกเล็กน้อย
ได้คือว่า
ไม่นอนก็ได้เด้นี่
รับแขกก็ได้ได้นี่ห้องครัว โอ้ยเฮ็ดกินอยู่พุ่น
เฮ็ดกินอยู่พุ่น
เฮ็ดกินแล้วยกมากินอยู่พี่
แม่น
โอ
กระเบื้องก้ระเบื้องห้องครัวนี่เขามักได้ซะก่อนมันสะอาดตาดีเนาะมันเป็นลายเดียวกันหมดเลยเออ
งามตัวพี่น้องเนาะเรือนเพิ่นหลังใหญ่พร้อม
เพราะว่าถ้าเฮามีเงินน่ะปุ๊กปุ๊กห้องเดียวส่ำนี้อ้าย
<laughs> ก็มาถามเราก่อนว่าตอนนี้เราเฮ็ดเบิดหลายปานใด
ฮะเฉพาะเฉพาะห้องครัวนี่เบิดได้ปานใดซะก่อน
เฉพาะเรือนครัว
ประมาณเอ่อ
ห้องเดียวนี่ประมาณจักเมตรละสามเมตรได้บ่นี่เนาะ
ได้
อืมประมาณนี้
ประมาณสามสิบเก้าล้าน
เฉพาะห้องครัวสามสิบเก้าล้าน
สามสิบเก้าล้าน
สามสิบ
พี่น้อง
กีบ
เก้าล้านกีบเสริมนี่เสริมประมาณได้สองเดือน
เดือน
แน่
แบบว่าต่อออก
โอ้
เพราะว่าของมันแพงอยู่ช่วงนี้มันก็แม่นแล้ว
มานะ ของแพง
อืม
จ้างจะจ้างสร้างต่างหากบ่หรือว่าแบบเฮ็ดเองอิหยัง
จ้างสร้างต่างหาก
โอ้จ้างสร้างเฉพาะเรือนครัวนี่จ้างสร้างหลายปานใด
รวมเบิดได้สามสิบเก้าล้าน
โอ้รวมทั้งจ้างสร้างนำอีสร้างนำแล้วแล้วงบในการสร้างเรือนเบิดทั้งหลังนี่ซะก่อนเบิดเบิดเบิดจักร้อย
ทั้งค่าสร้างนำ เบิดประมาณสองร้อยห้าสิบ
โอ้สองร้อยห้าสิบล้าน
สิบล้านกีบ
เป็นเงินไทยนี่เท่าใดพี่น้องถ้าผู้ใด คือทุกคลิปเลยทุกคลิปข่อยจะแบบงงงงกับเรทเงินเนาะบอกไปก็ย่านสิบ่ถือ เป็นเงินกีบนี่สองร้อยห้าสิบล้านกีบเนาะแต่ว่าเป็นเงินบาท เงินตอนนี้หันกะ หนึ่งพันบาทต่อห้าแสนเนาะไล่ตีไปซะห้าแสนเท่าไดพี่น้องเป็นเงินบาทเท่าไดแบบคอมเมนต์ใต้คลิปบอกนางเลยเด้อ
แม่น
<laughs> เออทางนี้ก็เป็นแบบเฮือนครัวเพิ่นทางนั้นก็มองเฮ็ดกินเฮ็ดยาเพิ่นเนาะ
แม่น
ส้มในบ้านแล้วสิให้เจ้าคอนพาออกไปส้มนอกบ้านมานี่ ข้างบ้าน ก็เกิดใจเกิดใจนี่แหละเออให้ทายได้แนวได้ที่แบบว่าเฮา แบบเฮาบอกว่าทายได้บ่อีจังจังซี่นะหมองห้องน้ำห้องน้ำ
ยังบ่ได้ถามตอนอันเฮ็ดงานร้านอาหารแล้วจึงสิว่า
นั่งหมองใด นั่งหูกลางพุ่นบ่หรือว่านั่งไส
ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ เพื่อนเจ้าของบ้าน
คือบ่พี่น้อง คือเจ๋นำเขาอยู่บ่
เจ๋บ่มีเงิน
เงินมีคือกันเงินแต่บ่หลาย
อันนี้เท่าไรเด้นี่ตั้งแต่สแตนเดอร์ดนี่เขาเอิ้นอีสังวะ
รวมเบิดเนี่ยห้าหมื่นบาท
รวมเบิดทั้งนอกทั้งในห้าหมื่นบาทเป็นเงินกีบก็เศร้าหาล้าน
โอ้
คิดได้แต่ซ้ำนี่แต่ว่าสองร้อยห้าสิบล้านหันมันหลายหลายข่อยก็เลยคิดบ่ได้ว่าเป็นเงินไทยเท่าใด
อืม
<laughs> เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือให้เซาคอนผ้ายางอ้อมบ้าน เดี๋ยวนางจะมาสัมผัสว่า เพิ่นไปทำงานอยู่ปุ่นนะที่มาที่ไปเป็นจังไดเนาะได้เงินเดือนเท่าใดเดี๋ยวจังเข้ามาสัมผัสกันน้ำลังบัดนี้ โอ้ย เจ้าก้อนเท่เท่เท่แบบเท่แบบว่าเขาเอิ้นอีจังว่าทอน้ำอีจังฝั่งเทิงเนาะเนาะ
แม่น
เพื่อนเพิ่นก็เท่เท่แบบว่าทอน้ำอยู่ฝั่งเทิงพุ่นเนาะพี่น้องเขาเอิ้นอีจังวะเจ้าก้อน เขาเอิ้นอีจังวะก็บ่จื้อวะ
บ้านเขาเอิ้นทางนิน
เออห้างนิ่นนั่นแหละ
แต่ฝั่งไทยเขาเอิ้นอีสังว่า
จั่งใดจะสิมาสิว่าอยู่กัน
นี่คือภาพด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่
เพิ่นก็ปลูกแก้วอยู่แน่กินบ่ว่าสิเป็นบักซีดาอ้อยบักเขียบก็คือแบบ
เออ แม่น
ของอยู่ของกินนี่เต็มเฮือน
กระเบื้อง กระเบื้องเนาะแนบมาแต่ไกลว่าแต่แต่ซีแพ็ค กระเบื้องงามตัวว่าพี่น้อง
ย่างไปลำบากเนาะเขาก็เลยแบบบ่ได้พาไปเบิ่งโซนข้างหน้า
แม่น หน้าบ้านพี่น้อง อันเฮือนครัวเพิ่นเนาะ เฮือนครัวเพิ่นก็คือบันไดนี่สามารถขึ้นได้ทั้งสองทางนะ ทางนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ทางที่บ่าวแม็กมาเมื่อกี้ นี่ก็เป็นเฮือนครัวเพิ่นเพิ่นก็ ก็หรือว่าต่อเติมออกมาใหม่เนาะนี่ ข้างหลังก็เป็นสวนอันนี้แหละสวนผักเพิ่นไปกินนี่พี่น้อง
สะคอนไปไทยจักปี
ไปอยู่ไทยว่าประมาณห้าปี
โอ้ไปอยู่ไทยประมาณห้าปีไปหานำกันจักคน
แม่น หานำกันสองคนกับผัว
โอ้หานำกันสองคนกับผัว ไปเฮ็ดงานอีสังเดอยู่พุ่น
<laughs> เฮ็ดงานร้านอาหาร
ร้านอาหาร อาหารแบบใดอาหารข้าวพงข้าวผัดอิหยังจั่งซี้บ่หรือว่าร้านอาหารหรู
แม่น เป็นพวกข้าวผัด เป็นพวกตามสั่งอิหยังนี่แหละ
โอ้เป็นพวกอาหารตามสั่ง เอ่ออยู่หั้นเพิ่นให้เงินเดือนเท่าใดเดะสะคอนไปทำอิฐค่ะ
ไปทำอิฐบ่ วันหนึ่งสี่ร้อย
โอ้ไปทำอิฐ
เข้างานใหม่
วันหนึ่งสี่ร้อยก็ถือว่าได้ดี กินอยู่กับเพิ่นบ่สะคอน
แม่นแต่ว่ากินนำเพิ่นแต่ว่าเช่าห้องอยู่เอง
กินอยู่กับ กินนำเพิ่นเช่าห้องอยู่เองผัวก็ได้สี่ร้อยเมียก็ได้สี่ร้อยหมอ
แม่น
โอ้เฮ็ดนำกันสองคนก็แปดร้อยพี่น้องย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้ว ไปเฮ็ดงานอยู่แถวใดกรุงเทพบ่
แถวกรุงเทพ
ตั้งแต่ไปเคยย้ายงานบ่
ย้ายงานประมาณ อ่า สองบ่อนแหละ
โอ้แต่ว่าร้านอาหารคือเก่า
แม่น
โอ้มีวิธีเก็บเงินจั่งใดเก็บทยอยเก็บหรือว่าแบบว่าเก็บเป็นก้อนแล้วมาสร้างบาทเดียว
เก็บเป็นก้อนมาสร้างบาดเดียว
โอ้เก็บเป็นก้อนมาสร้างบาดเดียวใช้เวลาเก็บเงินจักปีคะ
ประมาณห้าปี
โอ้ใช้เวลาเก็บเงินห้าปีพี่น้องได้เรือนหลังใหญ่หานำกันสองคนเนาะแล้วก็เงินเงินเดือนนี่แบบว่าได้ได้ส่งมาให้ทางบ้านใช้บ่หรือว่ามีแต่แบบเก็บอย่างเดียวเลย
เก็บแหน่แล้วก็ส่งมาให้พ่อแม่ใช้นำแหน่
โอ้เก็บแหน่ส่งมาให้พ่อแม่ใช้นำแหน่ก็คือแบบพี่น้องวิธีเก็บเงินของสะคอนนี่ก็คือแบ่งสรรปันส่วนเนาะให้แม่แหน่เจ้าของใช้แหน่
แม่น
แล้วก็เก็บแหน่มีมีบ่แบบว่าให้ได้ได้ให้แบบว่าทั้งปู่ทั้งย่านำอิหยังจั่งซี้มีบ่
มีคือกัน ให้คือกัน
โอ้ให้คือกันเนาะแต่ว่าก็ก็บ่คือครอบครัวเราเองเนาะ <laughs> ก็สิเว้าแหละบ่แม่นว่าอีสังดอกพี่น้องคือแบบว่าคือไอ้แม็กก็คือกันแหละบางคนคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าสาวนางเจ้าบ่ได้ให้เงินปู่กับย่าเจ้าเลยบ่มีมีมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะนางก็ได้เว้าไปแบบนี้แหละว่าเออให้เงินพ่อปู่แม่ย่าอยู่แต่ว่าได้ให้น้อยก็คือให้เนาะแต่ว่าเรามามีครอบครัวของเราอีกอย่างเราก็ให้อยู่แต่ว่ามันก็คือบ่บ่เท่าบ่เท่ามาหาเราดอกเนาะแต่ว่าถ้าเราร่ำรวยเรามั่งเรามีอีหลีนางเองก็แฮ่งอยากให้อยากให้พ่อแม่ทั้งผัวอยากให้พ่อแม่เจ้าของให้ให้มีชีวิตที่สุขสบายกว่านี้หั้นนะแต่ว่าเรามีส่ำนี้เราก็ให้ส่ำนี้แต่เวลาบ่มีเวลาขัดสนก็บ่ได้ให้เด้อพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ทุกคน
แม่น
เออแบบบางคนก็สิแบบว่าคิดไปต่างๆนานาที่ว่าเออลูกเขาก็หาคือบ่ให้เขาแหน่จั่งซี้นะ
ตุ๊ด ตุ๊ด
แล้วก็เรือนหลังนี้
ตุ๊ด ตุ๊ด
เอาแบบมาแต่ไสซะก่อน
เอาแบบมาแต่แสนหาด <laughs>
แสนหาดน้อยเมืองโขงเรานี่หมอ
แม่น
โอ้ไปเห็นเรือนเขาหมอ
ขี่รถไปบ้านไปยามน้องเลยไปเห็นเลยถ่ายรูปมาให้เขาเฮ็ดให้
โอ้ คือมักออกแบบได้ได้ดีเนาะพี่น้อง มีความสมดุลกันสม่ำเสมอ แบบผู้ดีงามว่าซั่นซะ เบิ่งในรูปก็งาม มาเบิ่งมาเบิ่งเรือนตัวจริงนี่ก็แฮ่งงามกว่าในรูปเนาะเพราะว่าเราได้เห็นทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ได้สัมภาษณ์เจ้าของเรือนไปนำ เออเพิ่นมีวันหยุดให้อยู่บ่น่ะสาว
มีหยุดทุกวัน วันอาทิตย์
โอ้หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์
แม่น
แต่ปกติแล้วเนาะคนที่ไปทำงานร้านอาหารเพิ่นว่าลูกค้าวันอาทิตย์นี่สิหลายบ่ค่อยได้หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์แต่ว่าเพิ่นก็ให้พิเศษนี่
โอ้ถ้าเราไปเฮ็ดก็ให้พิเศษ
บ่ได้แบบบ่แบบว่าเราหยุดเราหยุดงานแล้วเพิ่นให้พิเศษต่างหาก
โอ
ให้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินว่าซั้นซะ
้
ได้ก็ได้พากันไปเที่ยวอยู่นะสาว
บางเทื่อก็ไป <laughs> ถ้าเมื่อยก็นอน
โอ้ ก็คือแบบ
แสดงว่าบ่ค่อยได้ไปดินฟุ่มเฟือยปานใด
บ่บ่ค่อยได้ซื้อจ่ายฟุ่มเฟือยว่าซั่นซะอยู่กรุงเทพใช้อยู่บ่ใช้จ่ายที่แบบ
ใช้อยู่แต่แบบเล็กน้อย
ส่วนใดได้มาก็สิคิดเห็นตั้งแต่เรื่องเรือนเป็นหลักแหล้วเนาะจั่งได้ส่ำนี้
แม่น
แต่ก่อนก่อนสิไปไทยอยู่หลังใดอะน่ะสาว
เรือนไม้แต่ก่อน
เรือนไม้ม้างแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ม้างออกแล้ว
ม้างแล้ว แต่ก่อนอยู่เรือนไม้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า เป็นหยังคนลาวเราแบบว่าคือมักสร้างเรือนหลังใหญ่เป็นหยังคือสร้างเรือนหลังใหญ่แท้สาวพร
ไปเห็นเรือนเขามันงามเลยอยากได้คือเขา
อยากได้คือเขา ก็ก็แม่นอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันทุกคนสามารถมีความฝันเบิดนางเองก็ยังฝันเห็นเรือนผู้นั้นผู้นี้หลังใหญ่หลังงาม โอ้ย คือว่าอยากได้คือเขาแท้เดะ <laughs> แต่ว่ากว่าสิได้มาเนาะซะก่อน ง่ายบ่จ๊ะวะ
ยาก
ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างเราเริ่มต้นจากศูนย์ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ไปไทยไปไทยห้าปีนี่ได้อิหยังแหน่ซะก่อน ได้ได้ได้เรือนนี่บ่
แม่น ได้เรือนได้รถอิหยังแหน่เนี่ย
โอ้ ได้เรือนได้รถพี่น้อง ก็คือแบบไปจากศูนย์แต่กลับมาบ้านนี่ก็ มีพออยู่พอกินเนาะ
แม่น
อืมอยู่นำเพิ่นตั้งหลายปีจั่งซั้นได้สี่ร้อยตลอดบ่หรือว่าเจ้านายแบบขึ้นเงินให้
เพิ่นก็ขึ้นให้อยู่ ขึ้นห้าร้อยวันหนึ่ง
ขึ้นห้าร้อยพี่น้องอยู่เฮิงก็ขึ้นให้ น้าบ่าวเดะเลาก็เป็นคนมักเก็บมักกำคือสาวสาวคอนบ่ จั่งแบบว่าร่วมแรงร่วมใจกันมาสร้างเรือนแบบหลังใหญ่
สู้หลายแบบว่าเงิน เงินออกมามีแต่ข้อยเป็นคนเก็บ
อืม ให้เมียเบิดจั่งซี้เนาะ
แม่น
แบบคือผัวข้อยเลย
ฮักเมีย
คันอยากได้เพิ่นก็ขอเอา
<laughs> เชื่อเมียชีวิตเจริญทุกคนพี่น้อง <laughs> แม่นแล้ว ตอนที่เจ้าออกจากบ้านวันแรกที่สิขึ้นไปทำงานไทย พ่อกับแม่ได้บอกหยังเจ้าแหน่สะคอน
เพิ่นพ่อกับแม่นั่นบ่ ก่อนสิขึ้นไปเพิ่นก็บอกให้ไปเฮ็ดงานอยู่พู้นให้เก็บเงินเก็บคำ
อืม
จะเก็บคำบ่ได้อันใดแต่เงินอย่างเดียว
พอได้มีเงิน
<laughs> บอกให้เก็บเงินเก็บคำก็ก็ตั้งใจสนัดเด้อเนาะ
แม่น ตั้งใจอยู่
อืมแล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปห้าปีเนาะเรากลับมาบ้าน เดี๋ยวเราได้มีเรือนมีรถนี่แบบเจ้าคอนรู้สึกจั่งใด
รู้สึกแบบภูมิใจที่สุดแล้วก็ดีใจที่สุด ที่เจ้าของบ่เคยมีมาก่อน
อืมพี่น้อง <laughs> ข้อยเองก็ดีใจไปนำเจ้า เจ้าคิดบ่ว่าถ้าแบบว่าเจ้าไปหาเงินไทยคนเดียวจะสิได้เรือนหลังใหญ่ขนาดนี้
ถ้าไปหาผู้เดียวก็บ่ได้ส่ำนี้ดอก มีลูกมีผัวหาช่วยกันนำ
อืม
จั่งได้ส่ำนี้ แต่ก็ภูมิใจที่สุดที่ได้เรือน
<laughs> เออ อันนี้ก็บ่ตัดดอกเนาะพี่น้องก็บ่ตัดน้าสาวแบบน้าสาวเราบ่เคยออกกล้องจักเทื่อแบบ
อาย
มันก็มีความอายมีความตื่นเต้นเนาะมันก็บ่คือข้อยแหละเนาะบ่ได้ขาดแคลนอิหยังน้าสาวมันก็คือแล้วแล้วสมบูรณ์บ่ได้เนาะเรือนหลังนี้
แม่น
มีแต่ว่าได้มาได้เงินมาบัดนี้ก็น้าบ่าวหาอยู่ทางฝั่งไทยก็มีแต่เก็บแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
มีแต่มีแต่เก็บแล้วบัดนี้ อยากกลับไปทำงานไทยคืนอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ แต่ว่าคาลูกสาวหล้านี่ไปไสก็บ่ได้นี่
ลูกสาวหลาลาแล้วบ่นี่เฮ็ดมันน่ะฮั่น
ลาแล้ว
<laughs> เฮ็ดมันได้ซั่นบ่
บ่ได้เฮ็ดดอก
บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าหลาพี่น้อง
ลูกสาวหล้า
บ่เทื่อปรอดแปรดมาอีกก็สิลาอีกบ่ <laughs> นี่แหละเนาะค่าลูกสาวอันนี้ อันนี้หนึ่งปีจักเดือนซะก่อน
หนึ่งปีกับสิบเดือน
หนึ่งปีก็สิบเดือน โอ้เจ้าหยานข่อยละบ่หนึ่งปีสิบเดือน อยากไปอยู่แต่ค่าคิดว่าลูกสาวอายุเท่าไรจังสิแบบว่าไป
คิดว่าประมาณให้เพิ่นได้สองปีจั่งสิได้ขึ้นไปหาเงิน
โอ้ให้ได้สองปีโอ้ยนี่ก็ไกลเคียงเลยเด้เหลืออีกสี่ห้าเดือน
ให้สองปีก่อน เหลืออีกประมาณสองเดือน
อืมไปไปไปก่อนเด้อไปขึ้นไปก่อนข่อยข่อยไปน้ำลังสิไปเฮ็ดงานนำ
สองเดือน
<laughs> นั่นแหละ
เออหัวอีก
เหตุผลเดียวกันคือนางเนาะนางก็อยากไปคิดฮอดเมืองไทยตลอดเนาะเพราะว่าเราไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นน่ะนางเองอะไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นสิบเจ็ดปีเด้อพี่น้องแบบเมืองไทยก็เปรียบคือบ้านหลังที่สองเนาะอีกหลังหนึ่งของนางเพราะว่า ไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนสามสิบ สามสิบสองเนาะกลับมาบ้านตอนนี้ก็อายุสามสิบสามแล้วพี่น้องเฒ่าแล้วก็เลยแบบเฮาไปใหญ่อยู่พุ่นว่าซั่นซะแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็แบบว่าเมตตาเฮาเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มีหมู่กองคนไทยแบบว่าที่ฮักแพงกันหลายคนจั่งซี้อ่าไปทำงานไทยอีกแหน่แบบว่าสิไปหม้องเก่าอยู่บ่
ไปหม้องเก่า เพราะว่าเจ้านายเพิ่นก็โทรมาถามอยู่ว่ามื้อใดสิขึ้นไป
โอ้เจ้านายโทรมาถามอยู่พี่น้องว่ามื้อใดสิไป ก็คือแบบเพิ่นอยากได้เราไปเฮ็ดงานนำอีกแน่เนาะ
แม่น
โอ้ นี่แหละเนาะพี่น้องแบบ เพิ่นก็เห็นว่าเฮาไปแล้วเฮาสร้างคุณงามความดีไว้สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็บ่แม่นว่าอยากมาอวดร่ำอวดรวยแต่อย่างใดเนาะแต่แบบว่าพามาเบิ่งความภาคภูมิใจที่เพิ่นหาด้วยน้ำพักน้ำแฮงสองคนผัวเมียไปเนาะวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งเนาะสะคอนถ้าไปอีกนี่คิดว่าอยากได้วีโก้บ่
อยากได้อยู่
ความฝันทุกคนสามารถฝันได้เนาะ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็เจริญ คนขี่รถใหญ่ก็หลายข่อยเองก็ยังอยากได้แต่มีแต่ความฝันเนาะ จักมื้อใดได้สิมีบุญวาสนาพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องก็แบบว่าตามที่นางได้เว้ามาแล้วเนาะเมืองไทยก็เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองของแรงงานลาวเนาะเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำ แล้วก็ มื้อนี้เนาะนางก็ขอขอบใจสะคอนหลายๆเด้อที่แบบว่าให้นางมาถ่ายคลิปในมื้อนี้แล้วมาเบิ่งคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อเนาะนางก็ได้ปิดคลิปไปก่อนมื้อนี้สบายดีสบายดีสบาย